สวัสดีครับ นี่นะครับสำหรับใครที่ติดตามชุดลูกเขียวราชันบวกง่อนร้อยนะครับ ลูกดาวทองของพี่ตีหนวดนะครับ ตัวนี้หลุดจองนะครับ ไก่อายุประมาณ 4 เดือนนะครับ ตัวนี้หลุดจอง มีตัวเดียวนะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ลอยดี กระดูกโตมากนะครับ เนี่ยครับใครอยากได้ไปพัฒนานะครับ ติดต่อทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ กระดูกโครงสร้างดีมากครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พัฒนาเบอร์แข้งพัฒนากระดูกโครงสร้างนะครับ เนี่ยครับเหมาะเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ เนี่ยครับ นำไปพัฒนาได้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้หลุดจองนะครับ มีตัวเดียวนะครับ นี่ครับ เอาไปเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนก็โตแล้วนะครับ นี่ครับ สวยมาก